สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามารับชม พระเครื่องหลวงปู่หมุนฐิตสีโล วัดบ้านจานนะครับ วัดบ้านจานนี่ก็อยู่ตำบลบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และหลวงปู่หมุนนะครับ ท่านก็ได้เป็นมหาเถระ5แผ่นดิน ผู้สำเร็จมหาวิชาธาตุสี่ของสมเด็จลุนแห่งเมืองจำปาสักนะครับ และท่านก็ได้เป็นเกจิอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ องค์หนึ่งเลยทีเดียวในประเทศไทยครับ มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์และพุทธคุณของหลวงปู่หมุนนั่นนะครับ ก็พูดได้ว่าครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่นำวัตถุมงคลของท่านไปบูชานั้นก็ต่างก็มีประสบการณ์และปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ เปรียบเสมือนมีแก้วสารพัดนึกติดตัวนะครับ ช่วยหนุนดวงชะตาชีวิตให้ดำเนินต่อไปในทางที่ดีขึ้น และรวมถึงด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง และประสบกับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งหนักก็จะกลายเป็นเบา และช่วยป้องกันคุณไสยและภูตผีปีศาจ และวันนี้ทางช่องก็จะพามารับชมวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนฐิตสีโลที่ออกโดยวัดบ้านจานและวัดเครือข่ายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นที่ไม่ทันท่านปลุกเสกนะครับ แต่ก็ผสมมวลสารที่หลวงปู่หมุนท่านปลุกเสกให้ไว้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ พุทธคุณเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์สายหลวงปู่หมุนภาคอีสานนะครับ ก็นำโดยพระอาจารย์จ่อย หรือหลวงปู่อุดมทรัพย์สำนักเวฬุวัน ซึ่งท่านก็ได้เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่หมุนฐิตสีโลเลยนะครับ และทางช่องก็จะพามารับชมวัตถุมงคลที่ทางช่องมีอยู่ตอนนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑรุ่นพินัยกรรม 57 เนื้อนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ด้านหน้าก็จะตอก 3 โค้ด มีการจัดสร้างเพียง 3,000 เหรียญครับ ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ รุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ ได้ผสมมวลสารที่ได้ทันของหลวงปู่หมุนครับ มาชมหน้ากล่องของเหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑรุ่นพินัยกรรม 57 องค์ที่2นะครับเป็นเหรียญหล่อลศ232 อายุ 119 ปีรุ่นพระดีศรีสะเกษนะครับ เนื้อมหาชนวนพิมพ์เต็มองค์ รุ่นนี้ก็จะปลุกเสกที่วัดบ้านจานถึง 2 วาระนะครับ ในปีพศ 2556 ถึงพศ 2557 ด้านหลังเขียนที่ระลึกรศ232 หลวงปู่หมุนตอกโค้ดและเลข run number สวยๆครับ มาชมหน้ากล่องของเหรียญหล่อรศ232 พระดีศรีสะเกษครับ องค์ที่3นะครับก็เป็นเหรียญหล่อรศ232 รุ่น 119 ปีครับ นี่ก็เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ หน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์หลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์นะครับ มีตอก1โค้ด ด้านหลังพิมพ์ว่าที่ระลึกรศ232 หลวงปู่หมุน มีตอกโค้ดบ้านจานนะครับ แล้วก็ด้านล่างตอกหมายเลข run number มาชมหน้ากล่องเหรียญนี่นะครับ องค์ที่ 4 เป็นเหรียญห่วงเชื่อมรศ232 รุ่น 119 ปี พิมพ์ครึ่งองค์ เนื้ออาปาก้าครับ ที่ห่วงของรุ่นนี้นะครับ จะหุ้มโลหะเป็นลายฟันสวยๆ ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์หลังยัน5หลวงปู่หมุนนะครับ ใต้ยันมีตอกโค้ดและหมายเลข run number มาชมหน้ากล่องเนื้ออาปาก้ากันครับ องค์ที่ 5 เป็นเหรียญรศ232 อายุ 119 ปี เนื้อทองเทวฤทธิ์นะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์หลังยัน5นะครับ ตอกโค้ดและหมายเลข run number ชมหน้ากล่องของเนื้อทองเทวฤทธิ์ครับ มาชมเหรียญที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นรศ232 อายุ 119 ปี พิมพ์ครึ่งองค์ เนื้อนี่เป็นเนื้อทองแดงครับ ด้านหลังเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะเป็นหลังยัน5ตอกโค้ดและหมายเลข run number ครับ มาชมหน้ากล่องของเนื้อทองแดงครับ องค์ที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงรศ232 รุ่นอายุ 119 ปีครับ เป็นเนื้อฉนวนพิมพ์ครึ่งองค์ครับ ด้านหน้าตอก1โค้ดครับ รุ่นนี้ก็จะปลุกเสกในปี 59 นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนหนังสือว่าที่ระลึกรศ232 หลวงปู่หมุน แล้วก็พิมพ์หมายเลข run number องค์ที่ 8 นะครับ เป็นเหรียญเสมารุ่นพึ่งใบบุญปี 60 นะครับ วัดบ้านจาน เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงลงยา 3 สีครับ มีจำนวนการจัดสร้างแค่ 1,500 เหรียญ ด้านหน้าตอกซองคดสวยๆ ปลุกเสกถึง 2 วาระ วาระแรกวัดโพชัยยาราม แขวงจำปาสักประเทศลาวนะครับ และวาระที่ 2 ที่วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน5นะครับ และก็ตอกหมายเลข run number ชมหน้ากล่องของเหรียญเสมารุ่นพึ่งใบบุญปี 60 วัดบ้านจานครับ มาชมองค์ที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมารุ่นชนะมารปี 59 เนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ด้านหน้าตอก 3 โค้ด เป็นพิมพ์หลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์นะครับ หลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์หนุมานเชิญธงสวยๆนะครับ แล้วก็ถือสัตตาวุธหลายอันนะครับ และด้านบนพิมพ์ชื่อรุ่นชนะมาร 59 มาชมหน้ากล่องเหรียญเสมารุ่นชนะมารปี 59 นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ มาชมองค์ที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมารุ่นหมุนเงินหมุนทองปี 59 ออกวัดบ้านจานนะครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้าก็ตอก2โค้ดสวยๆครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์พระปิดตาครับ ด้านบนมีตอกโค้ด1โค้ดและก็ตอกหมายเลข run number ครับ แล้วก็พิมพ์ด้านบนว่ามหาเถระ5แผ่นดิน มาชมหน้ากล่องของเหรียญเสมารุ่นหมุนเงินหมุนทองปี 59 มาชมองค์ที่ 11 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมามังกรคู่รุ่นเจ้าสัวปี 61 ครับ เป็นเนื้อทองแดงลงยาสีสี ลงยาได้สวยงามมากๆ รุ่นนี้ปลุกเสกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 61 ณ ที่พักสงฆ์หนองมาก จังหวัดปราจีนบุรี ปลุกเสกโดยหลวงปู่ฮก หลวงปู่อุดมทรัพย์ หลวงพ่อโสพล พระอาจารย์วินยูเป็นต้น ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นว่าเจ้าสัวด้านบนแล้วก็ตอกคดถุงทอง1คด มาชมหน้ากล่องของเหรียญเสมามังกรคู่รุ่นเจ้าสัวปี 61 ครับ มาชมองค์ที่ 12 จะเป็นเหรียญเสมาพญานาคคู่รุ่นปลดหนี้ปี 61 เนื้อนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หน้ากากทองฝาบาท ขอบเหรียญจะเป็นตัวพญานาคครับ ด้านบนก็จะเป็นองค์พระแก้วมรกต ด้านหน้าก็มีตอกโคดถุงทองและตอกหมายเลข run number นะครับ รุ่นนี้มีพิธีปลุกเสกพิธีใหญ่เลยนะครับ ก็ปลุกเสกโดยหลวงปู่อุดมทรัพย์ หลวงปู่แสน และพระเกจิอาจารย์ สายหลวงปู่หมุนอีกมากมายครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยัน5มหาสมปรารถนานะครับ สวยๆเลยครับ มาชมหน้ากล่องของเหรียญเสมาพญานาคคู่รุ่นปลดหนี้ปี 61 ครับ รุ่นนี้ทางแอดก็มีเก็บไว้เป็นลังเลยนะครับ มาชมองค์ที่ 13 นะครับ ก็จะเป็นล็อกเก็ตรุ่นมหาเศรษฐีปี 59 ครับ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมฉากสีฟ้านะครับ ออกวัดบ้านจาน สร้างแค่ 500 องค์เท่านั้นนะครับ มาชมด้านข้างครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นเนื้อผงมวลสารที่ผสมมวลสารที่แท้ทันหลวงปู่หมุนนะครับ แล้วก็ติดตะกรุดเงิน 1 ดอก แล้วก็ติดแผ่นเงินตอกโคดตอกหมายเลข run number ก็ติดจีวรหลวงปู่หมุนครับ มาชมหน้ากล่องของล็อกเก็ตรุ่นมหาเศรษฐีปี 59 ครับ องค์ที่ 14 นะครับ ก็จะเป็นพระผงพระแก้วมรกตวัดบ้านจานปี 61 เนื้อนี่เป็นเนื้อผงน้ำพีนะครับ รุ่นนี้ก็ปลูกเสกถึง 2 วาระ โดยหลวงปู่อุดมทรัพย์ณวัดเวฬุวัน จังหวัดศรีสะเกษและวัดป่าโนนเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดในปี 61 ครับ มาชมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์หลวงปู่หมุนท่านนั่งเสือ 2 ตัวครับ แล้วก็จะมีหมายเลข run number ครับ ด้านล่างพิมพ์หลวงปู่หมุนรุ่นแจกทาน มาชมหน้ากล่องพระผงพระแก้วมรกตปี 61 องค์ที่ 15 นะครับ เป็นพระแก้วมรกตย้อนยุครุ่นแรกปี 61 วัดบ้านจานนะครับ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ สร้างแค่ 99 องค์เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยมากนะครับ เป็นงานบุญมหากุศลซื้อที่ดินถวายวัดบ้านจาน ปลูกเสกในวันที่ 9 ตุลาคม ปี 61 ครับ มาชมความสวยงามของด้านหลังครับ รุ่นนี้ก็จะปลูกเสกโดยเกจิอาจารย์สายหลวงปู่หมุนโดยหลวงปู่อุดมทรัพย์ มาชมใต้ฐานนะครับ ก็จะมีการตอกโค้ดและอุดกริ่งเงินนะครับ ตอกหมายเลข run number ครับ องค์นี้หมายเลข 70 1 ใน 99 องค์เท่านั้นครับ แล้วก็มาชมหน้ากล่องของรุ่นนี้นะครับ พระแก้วมรกตย้อนยุครุ่นแรกปี 61 มาชมองค์ที่ 16 นะครับ เป็นพระแก้วมรกตปี 61 วัดบ้านจานนะครับ เนื้อทองระฆังอุดผงว่านพุทธคุณ มาชมความสวยงามกันหลาย ๆ มุมนะครับ รุ่นนี้ปลุกเสก2วาระโดยหลวงปู่อุดมทรัพย์ที่วัดเวฬุวัน จังหวัดศรีสะเกษในวาระแรกและวาระ2ที่วัดโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดในปี 61 และมาชมใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็จะต่อโค้ดหมายเลข run number และก็อุดผงพุทธคุณนะครับ มาชมหน้ากล่องของพระแก้วมรกตปี 61 ครับ เนื้อทองระฆัง องค์ที่ 17 นะครับ ก็จะเป็นพระผงพระแก้วมรกตรุ่นเมตตาชนะสำเร็จปี 60 วัดบ้านจาน พิมพ์ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์พระแก้วมรกตนะครับ รุ่นนี้ก็ได้มีพิธีปลุกเสกที่วัดบ้านจานนะครับ ในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 60 นะครับ โดยมีหลวงปู่อุดมทรัพย์ หลวงปู่แสน และเกจิดังแห่งยุคร่วมปลุกเสก
Okay.
ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์นั่งตังหลวงปู่หมุนนะครับ ด้านบนพิมพ์ว่าวัดบ้านจาน ด้านล่างพิมพ์ว่าหลวงปู่หมุนฐิตสีโล เนื้อขาวผงพุทธคุณผสมมวลสารที่แท้ทันและมาชมหน้ากล่องของรุ่นนี้นะครับ องค์ที่ 18 เป็นพระขุนแผนหลวงปู่หมุนรุ่น 2 นะครับ รุ่นหมุนเงินหมุนทองรวยล้นฟ้าปี 61 เนื้อขาวผงพุทธคุณผสมมวลสารเก่าของหลวงปู่หมุนนะครับ ชมความสวยงามกันหลาย ๆ ด้าน รุ่นนี้ก็ออกที่วัดบ้านจานนะครับ แล้วก็ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์สายหลวงปู่หมุน ด้านหลังเป็นหลังยันหลวงปู่หมุนนะครับ แล้วก็มาชมหน้ากล่องของรุ่นนี้นะครับ องค์ที่ 19 นะครับ เป็นรูปหล่อเบ้าทุบรุ่นฉลองซื้อที่ดินปี 61 วัดบ้านจานครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับ มีจำนวนการจัดสร้าง 999 องค์ รุ่นนี้เป็นพิธีมหากุศลซื้อที่ดินถวายวัดบ้านจานนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ที่วัดบ้านจานนะครับ ในวันที่ 9 ตุลาคม ปี 61 มาชมความสวยงามกันหลาย ๆ ด้านนะครับ ใต้ฐานตอกโคดปู่หมุนและตอกหมายเลข run number มาชมหน้ากล่องของรูปหล่อเบ้าทุบนะครับ หลังกล่องรุ่นนี้นะครับจะพิมพ์รูปดอกบัวและพิมพ์คำว่าตั้งใจทำมาชมองค์ที่
Okay.
20 นะครับ เป็นหนุมานชมพูนุชปี 43 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงปู่หมุนท่านได้ปลุกเสกครับ เป็นรุ่นพระเจ้า 5 พระองค์สร้างจากผงพุทธคุณ ผสมผงชมพูนุชและผสมมวลสารว่าน108 มีพิธีปลุกเสกถึง 5 พิธีใหญ่ที่วัดสุทัศน์นะครับในปี 43 ถึงปี 44 ปลุกเสกโดยหลวงปู่หมุน หลวงปู่ละไม หลวงปู่เหมือน และเกจิดังแห่งยุคอีกหลายท่าน เนื้อนี้คือเนื้อขาวผงพุทธคุณทาทองนะครับ ส่วนใต้ฐานจะทาทองไม่เต็มมีจุดอยู่ 2 จุดนะครับ มาชมองค์ที่ 21 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนย้อนยุครุ่นอายุ 122 ปีครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงเลี่ยมเก็บผิว ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงปู่หมุนครึ่งองค์ต่อโค้ดและหมายเลข run number ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์หลังยันนะครับ พิมพ์คำว่าอายุ 122 ปีออกวัดบ้านจาน องค์ที่ 22 นะครับจะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลังยันปทุมจักรรุ่นนี้จะจัดสร้างอยู่ในรุ่นมนพระการปี 59 ของวัดบ้านจานนะครับเป็นเนื้อทองแดงผสมฉนวนเก่านวโลหะหน้าเหรียญก็จะตอกคดยันสวยๆ
Wow.
หลังเหรียญก็จะเป็นหลังยันปทุมจักรนะครับเหรียญนี้ไม่มีกล่องนะครับก็ใส่ซองมา และสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็พามารับชมกันทั้งหมด 22 องค์แล้วนะครับและเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนฐิตสีโลวัดบ้านจานไว้บูชานะครับก็ทักเข้ามาได้ครับชอบรุ่นไหนก็แคปรูปรุ่นนั้นครับส่งมาสอบถามในไลน์ได้นะครับเดี๋ยวให้เบอร์ ID ไลน์และเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ครับและบางรุ่นแอดก็มีเก็บไว้หลายองค์นะครับและบางรุ่นก็มีเก็บเป็นลังเลยทีเดียวทักเข้ามาครับผมแบ่งบูชา
Okay.
ส่วนที่บ้านแอดนะครับก็บูชาหลวงปู่หมุนไว้บนหิ้งกราบไหว้ทุกเช้าก็หมุนเงินหมุนทองได้ดีนักแลครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ